ขณะเดียวกันพาไปดูบรรยากาศที่ การเดินทางของบขส.กันหน่อยนะครับคุณผู้ชมฮะปรากฏว่าก็เงียบเหงานะครับเนื่องจากผลกระทบของโควิด -19 หลายคนก็คือตัดสินใจเปลี่ยนใจละเดินทางไปคืนตั๋วก็มีไม่กลับแล้วเพราะอย่างที่ผมพูดตั้งแต่ตอนต้นรายการว่าบางคนก็ห่วงว่าไม่แน่ใจว่าตัวเองตอนนี้มีเชื้อแล้วหรือเปล่าก็ไม่อยากจะเอาเชื้อเนี่ยกลับไปติดคนครอบครัวในภูมิลำเนานะฮะทางด้านนายมาโนชสายชูโตครับรองกรรมการผู้จัดการใหญ่ฝ่ายธุรกิจเดินรถรักษาราชการแทนกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทขนส่งจำกัดหรือว่าบขส.นะฮะบอกว่าเมื่อวานเนี่ยคาดการณ์นะครับมีผู้โดยสารเดินทางเนี่ยเอาจริงๆก็คือประมาณ
ค่ะ
90,000 ถึง 100,000 คนนะฮะแต่ปรากฏว่าที่มากันจริงๆนั่นก็คือ 50,000 กว่าแล้วก็คาดการณ์นะครับของในช่วงการเดินทางวันนี้อีกคือตามปกติแล้วเนี่ยมันก็ต้องเดินทางกันเป็นแสนฮะแต่ว่าเรื่องของโควิด
ค่ะ
-19 เข้ามาปุ๊บก็เลยทำให้คนเนี่ยนะฮะเปลี่ยนใจกันนะครับก็เดินทางกันน้อยลงแต่ว่าก็มีการจัดโดยสารเนี่ยเตรียมเอาไว้วันนี้ก็คือรองรับสูงสุดนะครับ 5,000 ถึง 6,000 เที่ยวก็รองรับได้ประมาณ 120,000 คนนะฮะอันนี้คือสิ่งที่ทางบขส.ได้เตรียมการไว้นะฮะ
ค่ะ
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก NEW18 กันนะคะ